part สองเลยกันมาจ้าเผลอปิดคลิป ป้าโทรมาเดี๋ยวค่อยเล่นต่อแล้วกันมาดูแมวน่ารักก่อน ไอ้สกาย แมวน่ารักนอนอยู่นะทุกคน เมียว เมียว มาแล้ว เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 ไอ้เจ็บ เหมียวสกายไปแล้ว ไอ้สกาย แกดื้อ แกดื้อมากเลย โดนกัดเอ็ก หายใจ ทำอะไรดี อะไร หนังผีก็ตกใจหมดหนังผี ถ่ายแค่เกมแต่ว่าป้าอ้อมโทรมาก็นั่งรอก่อน รอไป รอนานรอกี่โมงก็ยังไม่เสร็จ รอไป รอนาน อยู่ที่กรุงเทพ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมบ้านเปลี่ยนไป อยู่กรุงเทพนะ ไปเดินทั่วบ้านก่อนดีกว่า ห้องนั้นอย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวจะพาไปชม จะขึ้นดีไปหน้าไม่เอาดีกว่าขี้เกียจลงมา ปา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  เดี๋ยวไป เย็นเจี๊ยบเลย
มานี่เข้ามาดิมาเข้ามา
แม่เออันนี้อันนี้ดินเบาใครอ่ะข้างหลังนะ
ของน้องของน้อง
หุยเย็นเจี๊ยบขออยู่สักแป๊บแล้วกัน รอแม่เอคุยกับพ่ออ้อมเสร็จอ้าวแม่เอดูเฟซบุ๊กทำไมจะจะจะแคปต่อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย ห้องอาจจะมืดนิดนึง
ไม่เป็นไรมันมี
ไฟฉาย แต่ว่ามันก็สว่างเลยเปิดหน้าต่าง อ้านอน สบายทุกคนดู ห้องกรุงเทพเย็นมากเลยมีแอร์ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น เข้ามาปิดขี้เกียจก่อน โอ้ยแม่เอ๊ะ แป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อนดูกำแพงไปก่อนนะ สกายไอเหนียวดื้อ Hello สกายเหมียวเหมียวไปแล้ว อย่าดื้อนะ ลงไป ลืมตัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ ดูพี่คิง
เฮ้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  มาแล้ว นอนต่อ โอ้ย ร้องเพลงอะไรดี บาร์บี้แบร์ฮักกติคาบับเบอร์บับเบอร์เฟนฮูเล่ฮอปปี้ฮอปสกอตชิกิชิกิพิกกี้พิกกี้ด็อกเซเอสเอ็มไอโยลี่ เอสเอ็มไอโยลี่ แคทเนมหายไปไหนอะ บาร์บี้แบร์ฮักกติคาบับเบอร์บับเบอร์เฟนฮูเล่ พิกกี้พิกกี้ด็อกเซเอสเอ็มไอโยลี่ บาร์บี้แบร์ฮักแคปคอนบับเบอร์บับเบอร์เฟนฮูเล่ บับเบอร์บับเบอร์เฟนฮูเล่ บับเบอร์บับเบอร์เฟนฮูเล่ ฮูเล่ เจ็ดพยางค์บับเบอร์บับเบอร์เฟนฮูเล่ฮอปปี้ฮอปสกอตชิคกี้ชิคกี้พิกกี้พิกกี้ด็อกเตเอสเอ็มไอโยลี่ หูถ้าถ้ารวมเพลงทั้งหมดน่าก็จะหลายพยางค์หนึ่งล้านพยางค์ จะมีอ่านออกไหมเนี่ยหนึ่งล้านพยางค์ หนังสือหมดเล่มไม่หมดเล่มสิประมาณหนึ่งล้านประมาณแบบ ประมาณสองล้านเล่มได้อะเออหนึ่งล้านแล้วจะเอาสองล้านมาจากไหน ประมาณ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  ประมาณสมุดใหญ่ ใหญ่มาก ถ้าสมุดใหญ่ก็ประมาณประมาณประมาณ สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยถ้าเป็นแบบสมุดเล็กก็ประมาณ สามพัน หนึ่งแสนนะทุกคน แม่เสร็จยังเนี่ย ขอได้ยัง อุ้ยแสบ
อย่าโดนน้องอย่าโดนน้อง
แสบแม่เอสได้ยังอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวมาทำ part สามให้ดูนะ